It up โว้ อ่ะ
อะไรนะ
อร่อยนะ
จากใครว่ากิน
ได้เลยใช่เลยนี่เดี๋ยวตัก
แล้วก็โรยท็อปปิ้ง
โอ้ใช่ดูสิโอ้
จืดโชลีค่ะวันนี้โบนัสตามาทำไอติมอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ้มนะคะมีกิจกรรมสนุกๆให้น้องโบนัสเล่นด้วยนะเราจะมาทำของว่าง
อีกแบบหนึ่ง่
มาเพิ มอีกหนึ่งแบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำไอศครีมไปแล้วใช่ไหมแบบหนึ่งครั้งนี้เนี่ยแม่ปุ้มอยากจะให้น้องนัทลองทำไอศครีมอีกแบบหนึ่งเนาะเราเรียกว่า ice cream in bag นะคะหรือว่าไอศครีมในถุงนั่นเองไม่ต้องใช้เครื่องทำไอศครีมใดๆทั้งสิ้นนะอยากรู้ยังว่าทำยังไง
นี่มีน้ำแข็งค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องมีน้ำแข็งนะคะตอนนี้เรามาทำกันเลยดีกว่ามาน้องโบนัสมาค่ะ
นี่มันมีเบครีมกับนม
ใช่ค่ะอันนี้นะคะเขาเรียกว่า half and half นะคะก็คือจะใส่วิปปิ้งครีมนะคะพร้อมกับนมสดอย่างละครึ่งนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือเกลือนะคะเดี๋ยวแม่ปูจะเอาเกลือมาใส่ในน้ำแข็งนะช่วยเพิ่มความเย็นนะคะเราจะเทใส่ในนี้นะอันนี้จะเป็นในท็อปปิ้งในส่วนที่โรยหน้าไอศครีมมาจากไอศครีมเสร็จแล้วเนาะ
การนี้เป็นเบบี้ครีม
อยากทำยัง
ล้างแล้วค่ะ
มาเลยค่ะมา
มา
ปะทุง
ถุง
โอ้อ้าวน้องนัทถือถุงไว้นะคะ
ไม่ถือถุง
อ๋อน้องนัทไม่ถือถุงนะคะแต่น้องนัทจะเทแล้วค่ะเอาดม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 ไงคะไงคะ
อะไร
หอมไหมจ๊ะเทลงไปเลยโอ้
ว้า
เราก็จะปิด
อันนี้ถุงอีเกียเหมือนกันนี่นี่ก็ถุงอีเกียถุงอัน
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วถุงซิปล็อกเขาเรียกว่าถุงซิปล็อกนั่นเองนะคะ
อ้าวมือบนมือแม่แล้ว
<laughs> อ่ะ อร่อยไหม
อะไร
ไม่ได้แอบชิม นะ
แอบซีมือแม่
แอบชิมมือแม่นี่นะคะเสร็จแล้วมา
มันเบลอไง
เรามาถึงช่วง แห่งความสนุกทดสอบความแข็งแรงของแข
ขอ
น ใส่ลงไปเลยใช่
แม่ใส่เกลือ
จืบใส่เกลือลงไปเลยนี่อ่ะมา นี่นะ ใส่ไปเลยห่อนึง เสร็จแล้วเอานี่นะใส่ลงไปเลย ดูดิดูเกลือ โอ้ เราจะมาทำ ice cream in bag กันนะคะตอนนี้นะเราก็ทำการแบบนี้นะเขย่า โอ้ เอ๊นี่เราอยู่เมืองน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยไม่ไหวแล้วเราจะต้องมีตัวช่วยชิดิง อันนี้อะไรจ๊ะ
ครับ
ครบถุงมือนั่นเองค่ะเดี๋ยวแม่จะเสกเวทมนต์ magic นะจ๊ะให้ถุงมือธรรมดาธรรมดาเป็นถุงมือกันความเย็น ปิ้ง เจ้าจงกันความเย็นให้ค่ะ อุ่นขึ้นเลย สุดยอดเลยถุงมือพิเศษอันนี้เขย่าจ้า เขย่าไปเรื่อยๆจ้า เขย่าจนกว่า
แม่พูดนาง
ตัวครีมนี่นะมันจะเป็นน้ำแข็งนะ
ตอนเกล่า
มาเลยจ้า เอ๊ะนี่ถุงมือหรือว่าผ้าคลุมจ้ะเนี่ย
มือ
<laughs> มา ไหวเปล่าเอาเจ้าต้องมีพลังเฮอร์คิวลิสปิ้งค่ะเสกเจ้าแล้วเอาเขย่า1 2 3
จะเสกตัวเองได้
หนัก
โอ้ยเย็นมือ
โอ้ยมันเริ่มแข็งแล้วมานะดูดิ
อ๋อเรามีตัวช่วย
เรามีตัวช่วย
อ๋อเรามีตัวช่วยชูมือ
ค่ะวิดูได้ ice cream ของเราแล้วโอ้ยว้าว ice cream in bag ของเราโห
อากิน
มากเลยอะสุดยอดเลยเนาะจากน้ำเปลี่ยนเป็น
มาก
ice cream แข็งๆแล้วเดี๋ยวเราปิดนี่ก่อนเดี๋ยวเราใส่ไปก่อน
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นคะคุณแม่
ไหนคะนี่ไงคะโอ้โหดูสิคะ ดูสิเขาแข็งแล้วจริงๆด้วยนะ เราจับดูสิเห็นไหมมาแกะข้างในกัน โอ้
ก็ได้แล้วอะ
ย ดูสิดูสิ น่ากินมะ
มา ชิมกัน
หุยกลิ่นหอมมากเลยมา
มาชิม มา
มาค่ะ อ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยนะจริงเหรออ่ะมาของแม่มาแม่มาตักให้อ่ะใส่หน่อยเดี๋ยวมาตักให้
อร่อยนะ จากใครว่ากิน
ได้เลยใช่เลยนี่เดี๋ยวตัก
แล้วก็โรยท็อปปิ้ง
โอ้ใช่ดูสิโอ้ ใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่ถ้วยก่อนอ่ะไปใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ปึ้งตุ๊ก
ปึ้ง
ตาเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
โอ้ใช่ใช่เหมือนนี่เลยเนาะ
เหมือนตุ๊กตา
ตุ๊กตา snowman
ตุ๊กตาโทแมน่
ใช โอ้
ตุ๊กตาโทแมน
โอ้โห โอ้สุดยอดเลยอะสุดยอดเลยอะ ออกไหมจึง มีเด็กไม่รอช้ามีเด็กไม่รอช้าอ่ะนี่จ้ะ อุปกรณ์จ้ะอาวุธจ้ะ อาวุธในการกินนั่นเองนะจ๊ะมาเรามาโรยท็อปปิ้งกันดีกว่ามา
อือหือ
อ่ะน้องมนัสโรยท็อปปิ้งเลยช่วงเวลาที่น้องมนัสรอคอย โอ้ อ่ะ
ว้าวเลอะเลอะเลอะด้วย
มาใส่ลงไปเลยค่ะ
เอาเลอะเลอะเลยนะ
ตามเลยอยากกินหมดก็เทได้เลยโอ้
ว้าว
อ่ะใส่ถั่วเปล่า ของน้องโบนัสออกมา
พอแล้ว
โอเคค่ะอ่ะ ชิมเลยค่ะแม่น้องโบนัสชิมอาวุธ
เอารถ เอารถ
ตักชิมเลยอร่อยไหม
อันนู้นของแม่
น้องโบนัสบอกอันนี้ของหนูของแม่ไปใส่ถ้วยของแม่เองเลยใช่ไหมคะ มันน่ากินมากๆเลยอ่ะดมไม่ดมดิหอมไหม หอมหอมหอมจริงหอมจริงหอมจริง
แม่กินมา
นี่นี่เดี๋ยวแม่จะกินของแม่นะน้องนัทกินของน้องโบนัสเลย คือมันทำง่ายมากๆเลยนะเด็กๆ เราแค่เอานมกับวิปปิ้งครีมใส่ถุงเอง ใส่น้ำแข็งใส่เกลือแล้วเราก็เขย่าและเราก็จะได้ ice cream นะคะ ชิมชิม
แม่รู้แม่อันนี้รู้สิ
ว้าว
แม่
รสชาติเหมือนไอศครีมวานิลาเลยอ่ะ
ไอศกรีมวานิลา
ใช่ใช่รสชาติเหมือนไอศครีมวานิลาเลย อร่อยเพราะว่าในวิปปิ้งครีมอ่ะเขาแบบว่า
อุ้ยปาก
ผสมกลิ่นอะไรอย่างนี้มาให้แล้วไงยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ้มกับน้องโบนัสนะคะ จะขอตัวไปกินก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆ อร่อยแล้วก็สนุกด้วยนะค่ะยังไงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้มและน้องโบนัสด้วยนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ ช่อง bonus talk ของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วพบกันนะคะกับกิจกรรมและความสนุกในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
อร่อยค่ะเพื่อน
อร่อยเนาะ ไหนขอแม่ลองกินแบบใส่ถั่วบ้างอ่ะ นี่อัลมอนด์อัลมอนด์
ค่ะก็อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ